มาทำอะไรวันนี้
อ๋อยายมาขายหอยดูหอยที่สวยๆไหมดูหอยยายสวยๆไหมหอยใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่ครับวันนี้
นี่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 หอยหอยใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเพื่อนๆก็ว่าเราอยู่เยอะอยู่ไม่ได้อย่าว่ากันนะทำมาหากิน หอยใหญ่หอยใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีอีกนะขายราคาส่งขายราคาส่งขายราคาปลีกก็ได้
ครับวันนี้ยายน้ำหมากมาขายหอยที่ตลาดนัดสิบแปดล้านใช่ไหมครับ
จะเอาราคาส่งก็ได้ราคาปลีกก็ได้ ใช่ใช่ใช่วันนี้เรามา
แล้วนอกจากขายหอยแล้วเดี๋ยวจะมีเพลงมาฝากเราสักเพลงหนึ่ง
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงหอยใหญ่ดีกว่านะ
หอยใหญ่เอาหอยใหญ่ เอา
หอยใหญ่ หอยสตูลหอยสตูลลูกใหญ่ๆมีเยอะแยะ รีบเข้ามา เข้ามาซื้อ หอยสตูล บายบาย
ครับวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับยายนะครับขายหอยที่ตลาดนัดสิบแปดล้านกับผมโจรสลัดนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ฝากมาซื้อหอยของยายด้วยใครมาผ่านไปผ่านมานะครับแถวนี้
เอาโจรสลัดอีกแล้ว โลละร้อยยี่
โลละร้อยยี่สิบนะครับยังไงก็
อ่าโลละร้อยยี่สิบ
ยังไงก็ติดต่อยายมาได้
ถ้าราคาส่งติดต่อยายได้เลยราคาส่งอ่า
ได้เลยนะครับยังไงก็ติดต่อประสานงานมาได้มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา